อย่าโอเคเลยวิบากต่อสีอะไรโอเคดอกแมนมากเอาดีเอาดีมาเจอแน่ตัวแม่อยู่แล้วเฮ้ย เสียวเสียวเสียวลอด อู้อย่าบอกว่าเลี้ยวเข้านี่หรอไปไหนอ่ะเลี้ยวไปไหนอ่ะมีทางไปด้วยหรอไอ้นี่อ้าวนั่นไงนั่นไงไต่เขาวิบากของจริง เอาเดี๋ยวดิพี่ช่ำค่ะพี่ช่ำมากบอกเลยพี่ช่ำ กล้วยๆค่ะเราจะแซงนางได้ไหมเราจะแซงนางได้ไหมเราจะแซงนางได้ไหม เราจะแซงนางได้ไหม ขอแซงเลยเถอะเมื่อกี้หล่อนแซงฉันละ มันถึงเวลาของฉันละไป วู้ วู้ อะไรอย่ามาเก่งอย่ามาเก่ง อย่ามาเก่งกว่าฉันเก่งกว่า ถึงเวลาของฉันละอย่ามาเก่งอย่ามาเก่งกว่าอ้าวช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย เร็วเร็ว เร็ว เร็ว ช่วยด้วย ช่วยด้วย